สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนำท่านผู้ชมมายังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อรับชมการถ่ายทอดสดพิธีมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้มอบตราสัญลักษณ์ให้หน่วยงานค่ะ อาทิกระทรวงต่างๆ ยี่สิบ กระทรวง ห้า เหล่าทัพ จังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ และสื่อมวลชนค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานกันเลยค่ะนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศภายในตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งขณะนี้นะคะก็มีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ปลัดกระทรวงอีกทั้งหมด สิบเก้า กระทรวงรวมเป็นทั้งสิ้น ยี่สิบ กระทรวงนะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สื่อมวลชนอีกกว่า สามสิบเจ็ด หน่วยงานอยู่ณที่แห่งนี้นะคะเพื่อร่วมในพิธีรับมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขณะเดียวกันนะคะในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศขณะนี้ก็ได้มีการจัดพิธีรับมอบตราสัญลักษณ์ขึ้นพร้อมกันนะคะณศาลากลางจังหวัดทั้งหมดนะคะอย่างพร้อมเพรียงกับที่นี่ในส่วนกลางที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ด้วยนะคะโดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ค่ะขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนายเศรษฐาทวีสินนะคะก็ได้เดินทางมาอย่างด้านหน้านะคะของตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะ
老太婆表现得相当。
เปิดกรวยถวายราชสักการะพระบรมรูปนะคะและด้านหน้าก็จะมีการจัดนิทรรศการค่ะนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาอาณาราชร่มเย็นนะคะ
เดี๋ยวโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ก็จะมีเรื่องราวของพระราชกรณียกิจพระราชประวัติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ส่วนทางท่านที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดที่อยู่ในระบบออนไลน์นะครับขอให้ทุกท่านได้เตรียมตัวนะครับที่จะเข้าสู่พิธีมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทุกท่านครับวันนี้เราได้มีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับรวมไปถึงไลฟ์ผ่านทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับและมีการถ่ายทอดเสียงนะครับผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยไปทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะครับ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ยี่สิบ พรรษาบริบูรณ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะคะ เสด็จขึ้นทรงราชย์เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ โดยพระประถมปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็คือเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ทุกท่านครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาถึงบริเวณห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขณะนี้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เข้ามายังห้องภาย
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเถิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญ ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระบัวในถวายใจ สาธุเด ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระบัวในถวายใจ สาธุเด
ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มาถึงยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะพร้อมทั้งท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางพวงเพชรชุนละเอียดค่ะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพวงเพชรชุนละเอียดและสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งที่ร่วมงานภายในตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้และท่านที่เข้าร่วมพิธีผ่านทางระบบออนไลน์นะครับนั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมไปถึงสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี รายการ Live Streaming ผ่านทางเพจ Facebook ของกรมประชาสัมพันธ์รวมไปถึงการถ่ายทอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับกระจายไปยังเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศผมสกรกฎยอดชัยครับ
ดิฉันกันณณัฐ ภาธรสืบนุกูลค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นปีมหามงคลนะคะ ที่รัฐบาลเห็นสมควรในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติขึ้นตลอดทั้งปีนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ประสบกนิกรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้รับทราบถึงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีผ่านกิจกรรมที่ทุกภาคส่วนนั้นพร้อมใจกันจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติค่ะ
และทุกท่านครับพิธีมอบตราสัญลักษณ์ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกท่านทั้งผู้แทนหน่วยราชการและสื่อมวลชนได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งยังเป็นการพร้อมใจประดับตราสัญลักษณ์และร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ในลำดับต่อจากนี้ค่ะ ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการในวันนี้นะคะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านพวงเพชรชุนละเอียดได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ดิฉันในนามประธานคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ ให้แก่ปลัดกระทรวง ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารเหล่าทัพ ผู้ว่าราชการจังหวัด และสื่อมวลชนในวันนี้ เพื่อนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สมพระเกียรติต่อไป สำหรับในส่วนของคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ได้เริ่มดำเนินการประชาสัมพันธ์การจัดงาน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา ได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ประดับตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ มุมบนด้านจอโทรทัศน์ และได้มีการขยายผลการประชาสัมพันธ์ ตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ ด้วยความหมายและตราสัญลักษณ์ ให้ประชาชนรับทราบอย่างกว้างขวาง ผ่านทางช่องทางโทรทัศน์ วิทยุ สื่อออนไลน์และป้ายประชาสัมพันธ์ รวมทั้งการประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ เครื่องราชสักการะ ประดับธงชาติ และธงตราสัญลักษณ์ ตามอาคารและบ้านเรือน เตรียมจัดรายการพิเศษทางโทรทัศน์ วิทยุและสื่อออนไลน์ เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงาน ทั้งพระราชพิธี รัชพิธี กิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมพระเกียรติ ตลอดจนเผยแพร่พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ โครงการสำคัญต่างๆ ที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาแต่ประสบนิกรชาวไทย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ที่ เฟซบุ๊ก พระลาน และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พระลาน ดอท ที ดอท อ ดอท ที ไอ เอ็น ดอท ที เอช บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ลำดับแรกขอเชิญชม วี ที อาร์ ตาสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพร้อมความหมาย จากนั้นขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี มอบตาสัญลักษณ์ให้แก่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำไปประชาสัมพันธ์และจัดงานต่อไปกราบขอบพระคุณค่ะ
ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย อักษรพระปรมาภิไธย วปร อยู่ตรงกลาง อักษรว ใช้สีขาวนวล สีแห่งวันจันทร์ วันพระบรมราชสมภพ ตามคติมหาทักษา อักษรปใช้สีเหลือง วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และอักษรรอใช้สีฟ้า วันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อยู่บนรูปทรงของเพชร อันหมายถึงพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ์ เพชรสีขาว หรือสีน้ำเงินแก่ อันเป็นสีของขัตติยกษัตริย์ ภายนอกกรอบของเพชร ประกอบด้วยแถบสีเขียว อันเป็นสีแห่งเดช วันพระบรมราชสมภพ ประกอบด้วยเพชร เจ็ดสิบสอง เม็ด หมายถึงพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เบื้องบนประดับพระมหาพิชัยมงกุฎ แสดงถึงทรงเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎ ประดิษฐานพระนพดลมหาเศวตฉัตร แสดงถึงพระบรมเดชานุภาพ แผ่กระจายไปไกลทั่วทุกหนแห่ง เพื่อปกป้องคุ้มครอง และช่วยเหลือประสบกนิกรของพระองค์ทั่วทั้งแผ่นดิน ยอดจงกลฉัตรประกอบรูปพรหมพักตร์ ดอกจำปาทอง ห้อยระบายชั้นล่างนพดลมหาเศวตฉัตรแปดดอกหมายถึงพระบารมีแผ่ไปทั่วทั้งแปดทิศ เลขสิบ ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เบื้องล่างปลายแถบแพรเบื้องขวามีรูปคชสีห์กายสีม่วงชมพูประคองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายทหาร เบื้องซ้ายมีรูปราชสีห์กายขาวประคองฉัตรเจ็ดชั้นหมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือน ผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดิน เบื้องล่างประกอบด้วยลวดลายพญานาคกายสีเขียวอันแสดงถึงนักษัตรปีมะโรงอันเป็นปีพระบรมราชสมภพ แพรแถบสีส้มขลิบทองซึ่งเป็นสีแห่งมูละ ของวันพระบรมราชสมภพ ภายในแพรแถบมีข้อความว่า พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใต้อักษรพระปรมาภิไธยประกอบด้วยตัวเลข เจ็ดสิบสอง หมายถึงพระชนมพรรษา ลวดลายเฟื่องอุบะและลวดลายดอกรวงผึ้ง ดอกไม้ประจำพระองค์มีสีทอง อันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนและประเทศชาติ
ก็คือวิดีทัศน์นะคะที่แสดงถึงความหมายของตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งมีความหมายที่ดีมากๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อกันได้ด้วยและในลำดับต่อจากนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อที่จะได้ทำพิธีมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวง ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ สื่อมวลชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต และพระบรมราชวินิจฉัย ให้รัฐบาลจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลดังกล่าว และพระราชทานแบบตราสัญลักษณ์ พร้อมความหมายภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รัฐบาล หน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมกันจัดทำโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศลให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติ พร้อมกันนี้ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน จัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องพร้อมเครื่องราชสักการะ ตกแต่งสถานที่ประดับพระบรมฉายาลักษณ์ ประดับธงชาติไทยคู่กับธงตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาการตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานบ้านเรือน และจัดการลงนามถวายพระพรภายในหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้ ขอความร่วมมือทุกหน่วยงานและสื่อมวลชน ประชาสัมพันธ์กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวาระมหามงคลนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะและขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกยังอยู่ที่บริเวณกลางเวทีกันสักครู่นะคะเพื่อที่จะทำพิธีมอบตราสัญลักษณ์ให้กับผู้แทนหน่วยงานทุกท่านในลำดับต่อไปและก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ยืนขึ้นนะคะเพื่อเตรียมรับมอบตราสัญลักษณ์พร้อมกันค่ะ
รวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ผ่านระบบออนไลน์ด้วยนะครับขอให้ยืนขึ้นนะครับเพื่อที่จะเตรียมรับมอบตราสัญลักษณ์จากท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมแล้วนะครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำพิธีมอบตราสัญลักษณ์ให้กับผู้เข้าร่วมงานและสื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดผ่านทางระบบออนไลน์กราบเรียนเชิญครับตอนนี้นะครับทุกท่านได้รับมอบตราสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้มุ่งหวังเอาไว้นะครับตอนนี้ให้ทุกท่านได้ถือตราสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับและก็รวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านได้ถือตราสัญลักษณ์และยืนนิ่งเอาไว้นะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพครั้งนี้พร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
พร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดขออนุญาตใช้เวลากันสักครู่หนึ่งนะคะที่อยู่ในออนไลน์ในขณะนี้
สักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ ที่ได้มาร่วมพิธีมอบตราสัญลักษณ์ในครั้งนี้ เรียนเชิญท่านนายกยังอยู่บนเวทีอยู่นะคะ เพราะหลังจากนี้เราจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันกับผู้ที่มารับมอบตราสัญลักษณ์ที่อยู่ในบริเวณพิธีแห่งนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ชุด เรียนเชิญชุดแรกค่ะ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และท่านปลัดกระทรวงจากทั้ง สิบเก้า กระทรวงนะคะ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านผู้บัญชาการทหารบก
ลำดับนี้นะคะจะเป็นการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการมอบตราสัญลักษณ์นะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันทั่วทั้งประเทศนะคะ แต่ละจังหวัดก็จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดในส่วนกลางก็จัดที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะจะมีการจัดพิธีต่างๆนะคะภายใต้งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดทำเข็มที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล การจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พิธีถวายเครื่องสักการะและวางพานพุ่ม การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระราชกุศล การจัดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล การจัดพิธีทางศาสนามหามงคลห้าศาสนา และการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโครงการและก็กิจกรรมของงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามของ รัฐบาลนะคะที่ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนรวมทั้งประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มีส่วนร่วมก็ได้แก่โครงการบรรพชาอุปสมบทถวายพระราชกุศลค่ะโครงการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการจัดสร้างดวงตราไปรษณียากรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการจัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอื่นๆนะคะเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลได้ค่ะ
ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะคะที่ประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีนางพวงเพชรชุลละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้เตรียมการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางการสื่อสารให้ครอบคลุมนะคะ รวมถึงการผลิตและเผยแพร่สารคดี ข้อมูล ภาพประกอบ และกิจกรรมต่างๆ ของพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้หน่วยงานภาครัฐนำเสนอแผนการจัดกิจกรรมมายังคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการ รวบรวมและกำหนดแผนการดำเนินงาน เพื่อให้สามารถสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีร่วมกันทั้งประเทศค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะด้วยตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเป็นตราสัญลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพื่อการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นเพื่อให้การพิจารณาการเชิญตราสัญลักษณ์ไปประดับหรือประดิษฐานเป็นไปด้วยความเหมาะสมและสมพระเกียรตินะคะทางคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาการขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ด้วยนะคะ
ค่ะและเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยดำเนินการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะรวมทั้งประดับธงชาติไทยธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ และประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือนตามความเหมาะสมโดยดำเนินการในระยะเวลา ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ส่วนราชการองค์กรเอกชนหรือว่าหน่วยงานที่มีความประสงค์จะขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์เพื่อประดิษฐานในสิ่งของใดๆก็ตามนะคะให้แจ้งขออนุญาตไปที่คณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ พี เอ็ม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ถึง เก้า หนึ่ง นะคะหรือที่อีเมลนะคะ planning at โอ พี เอ็ม ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะทีมงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกคนลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ